สมเด็จโต จะมาให้เองหรือว่าฝากมา
อะไรนะ
นู่นน่ะสมเด็จโตเนี่ยฝาก
ของป๊อปถวายยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปังสกุละ จีวรานิโนพันเต ภิกขุสังโฆ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
แต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ก็อย่าส่งนี้ก็ได้
เอามาตรวจน้ำเนี่ย
มหาภูราปริปุเรนติ สาครังเอวเมวะอิโตทนัง เปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
จันโทปัณณะระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต